สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันพุธที่ 25 กันยายน คศ 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้จัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายนะครับจัดมวยดีราคาถูกให้แฟนหมัดมวยชมกันอีกแล้วครับท่านมวยเริ่มทำการแข่งขันกันเวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You ในช่วงแรกส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดผ่านเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา 20.30 น.โดยประมาณนะครับ ไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดเพชรตังลาวัยบ็อกซิ่งแคมป์หรือก้าวไก่เอ็นนี่มวยไทยหรือแสนเหลี่ยมสิทธิ์โพแก้วนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดตรังแต่ถ้าว่าซ้อมที่ค่ายมวยลาวัยบ็อกซิ่งแคมป์ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับน้ำหนักไปปล่อยก็อยู่ที่50 กิโลกรัมส่วนสูง 168 เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านโมฮุระเอวะสปอร์ตยิมหรือวอวันชัยนะครับนักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเอวะสปอร์ตยิมน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่48 กิโลกรัมส่วนสูง 161 เซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 104 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านยอดเพชรตังราวัยบ็อกซิ่งแคมป์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 105.2 ลดไป 1.2 นะครับส่วนทางด้าน ฮูมุระเอวะสปอร์ตยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 103.8 ขาดไป 0.2 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านโฮมูระเอวะสปอร์ตยิมนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องคล่องแคล่วว่องไวขวางหน้าดันแทงอาวุธหลากหลายและก็ใช้หมัดศอกเป็นครับฝีมือครบเครื่องจริงๆนะครับสำหรับนักชกญี่ปุ่นรายนี้ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน โฮมุระเอวะสปอร์ตยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนพายทองคำออโต้อาวันมวยไทยเมื่อที่ 7 กันยายน 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านโฮมุระเอวะสปอร์ตยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน ยอดเพชรตังลาวัยบ็อกซิ่งแคมป์กันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวย ฝีมือนะครับ นอกได้ในมีเข่าในเหนียวแน่นครับขวางหน้าดันแทงวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดเพชรตังลาวัยบ็อกซิ่งแคมป์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไป พลิกแพ้คะแนนฉลามทองซิลมวยไทย เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแบบชูสวน 11 นะครับวันนั้นครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านยอดเพชรตังราวัยบ็อกซิ่งแคมป์นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน โฮมุระเอวะสปอร์ตยิมนะครับผมมองว่า ความเป็นมวย หลากหลายดีกว่าครับและก็อาวุธหลากหลายครับแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงคู่ที่ 1 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านโฮมุระเอวะสปอร์ตยิม จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาดูคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์หรือวีระเดชโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดลำปางนะครับซ้อมที่ค่ายมวยม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับน้ำหนักไปปล่อยก็อยู่ที่60 กิโลกรัมส่วนสูง170 เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้าน โล่เงินกวยในเมืองยิมนะครับหรือวุฒิเมืองเลยหรือผู้กองบัตร บางบานหรือสิทธิเทพนากลางนะครับนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับแต่ไปซ้อมที่ค่ายมวยกล้วยในเมืองยิมที่หนองบัวลำพูนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่61 กิโลกรัมส่วนสูง170 เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด123 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน เพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 124.1 ลดไป 1.1 นะครับส่วนทางด้าน โล่เงินกวยในเมืองยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 123.7 ลดไป 0.7 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านโล่เงินกวยในเมืองยิมนะครับก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในมีดักศาสตร์แข้งและโต้หนักหน่วงรุนแรงแล้วก็ไล่แขนแทงเข่าเหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านโล่เงินกวยในเมืองยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านโล่เงินกวยในเมืองยิมนะครับก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านโรบอคอปแรดโกยิมในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านโล่เงินกวยในเมืองยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับก็เป็นมวย ไฟเตอร์นะครับเป็นมวยซ้ายบู๊เตะขาเจาะยางฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงขวางหน้าดีแล้วก็มีศอกแรงรอสวนรอโต้ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะคะแนน เซอร์วานอามินีนะครับที่วันลุมพินีนะครับแบบไม่เอกฉันท์นะครับเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 267 ที่วันลุมพินีครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน เพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับผมมองว่าอาวุธหนักอาวุธแรงอาวุธหลากหลายนอกได้ในมีครบเครื่องวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่ 2 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่ 3 ในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชาติมังกรช.5 พยัคฆ์หรือฟ้างามยอดมวยพลรัตน์หรือป๊อกเขาใหญ่นะครับก็เป็นน้องชายของเจ้าเพชรงามนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับซ้อมที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์ย่านลำลูกกาคลอง 8 หลังวัดธัญผลนะครับอยู่กับเสี่ยชายสุโขทัยและก็เสี่ยพุทธช.5 พยัคฆ์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 66 กิโลกรัมส่วนสูง 169 เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านปานเพชรสอนฤมลหรือสิทธิ์สั่งปราบหรืออปิติศักดิ์หรือทอพาน 49 นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับน้ำหนักไปปล่อยก็อยู่ที่ 67 กิโลกรัมนะครับส่วนสูง 172 เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด 137 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านชาติมังกรช.5 พยัคฆ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 136.7 ขาดไปจุด 3 นะครับส่วนทางด้าน ปานเพชรสอนฤมลนะครับชั่งน้ำหนักได้ 137.8 ลดไปจุด 8 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านปานเพชรสอนฤมลนะครับก็เป็นมวยเข่าในอาชีพก็ว่าได้นะครับเปิดเกมเตะต่อยแรงล็อกตีเหนียวแน่นเข่ายัดไส้แรงแข็งแกร่งแข็งแรงมีศอกมีหมัดมีฮึดมีโต้ตลอดมีครบเครื่องครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านปานเพชรสอนฤมลนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านปานเพชรสอนฤมลนะครับก็ไปชนะคะแนนยอดสนั่นสอโชคศักดิ์ศรีเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2567 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็แพ้น็อกให้กับทางด้านดอนคิงโยธารักษ์มวยไทย ในยกที่ 1 เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 267 ที่วันลุมพินีครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน ปานเพชรสอนฤมลนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านชาติมังกรช.5 พยัคฆ์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านชาติมังกรช.5 พยัคฆ์นะครับก็เป็นมวยบู๊เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมสาดแข้งปั้มตี มีเข่ายัดไส้แรงหมัดศอกแรงบู๊ดุดันครับแต่ถ้าว่าเหลือเวทีไปหลายเดือนพอสมควรครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านชาติมังกรช.5 พยัคฆ์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนสองคมสสมหมายเมื่อวันที่27มิถุนายน27มีนาคมนะครับโทษที2567ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านชาติมังกรช.5 พยัคฆ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านปานเพชรสอนฤมลนะครับผมมองว่าอาวุธหลากหลายแล้วก็เข่าในยัดไส้ดีแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่3ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านปานเพชรสอนฤมล จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่4ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปิหรือทีเด็ด99หรือเพชร40,000หรือสอสุขสมนะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายย่านบางกะปินะครับโดยมีเสียกรุงเทคโนให้การดูแลและก็สนับสนุนการฟิตซ้อมอย่างเต็มที่น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่68กิโลกรัมส่วนสูง175เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองหรือเด่นเกียรติภัทรพันธ์นะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเดชเพชรสีทองย่านปทุมธานีนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่65กิโลกรัมส่วนสูง173เซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด140ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปินะครับชั่งน้ำหนักได้ 140.9 ลดไป 0.9 นะครับส่วนทางด้านเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองนะครับชั่งน้ำหนักได้ 140.6 ลดไป 0.6 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองนะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมล็อกตีมีเข่ายัดไส้แรงแข็งแกร่งแข็งแรงไปปลายมั่นคงกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับไปชนะคะแนนโมฮอคเงาะบางกะปิเมื่อวันที่10สิงหาคม267ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปินะครับสำหรับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเปิดเกมสาดแข้งปั้มตีเข่าในเหนียวแน่นโยนแทงบูดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปินะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็แพ้คะแนนเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองเมื่อวันที่10สิงหาคม267ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปินะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมยังชอบไปที่ทางด้าน เด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองนะครับ น่าจะเป็นหนังม้วนเก่านะครับ ค่อยๆกินค่อยๆนวด แล้วก็ไปปลายนี่เฉือนเข้าวินไปอย่างสนุกนะครับ คู่ที่ 4 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้าน เด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทอง จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ